มื้อนี้เฮากะมาหดน้ำต้นไม้เนาะเฮามาอยู่สวนบักม่วงเฮา ต้นนี้เพิ่งปลูก ประมาณ ได้หนึ่งสัปดาห์ แต่ก็ติดแล้วเนาะทุกคนต้นนี้ อันนี้บักม่วงแอปเปิ้ล บักม่วงแอปเปิ้ลแต่ว่าต้นเขาแบบว่ามันมันสิใหญ่แล้วเนาะ เฮาบ่ได้ค้ำไว้อะมันหนักมันมันก็เลยหักลงซี่เนาะ ที่จริง ที่จริงมะม่วงเนี่ยคือ ต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดเลย เนาะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะจะเป็นพืชที่ทนแรงมากนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาหดน้ำมันไว้ มันก็คือปลูกได้ห้าวันแต่ก็ติดแล้วเนาะค่ะมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงงาช้างแดงต้นนี้ ติด ปลูกติดแล้วแทงยอดแล้วนะ คิดว่าปีหน้าก็คงจะออกลูกเนาะงาช้างแดงเราต้นนี้อันนี้ก็เป็นมะม่วงแอปเปิลที่เพิ่งปลูกเนาะ มะม่วงแอปเปิลรู้สึกว่าจะเป็นต้นไม่ค่อยสูงเนาะทุกคน นี่เขาก็เริ่มจะแทงยอดแล้ว นี่ แต่ก็ติดแล้วเด้อต้นนี้น่ะ ซื้อต้นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู มาหรือมะม่วงแอปเปิลนี่แปดสิบบาท ซื้อที่ตลาดบ้านเราตลาดนัด หรือสั่งในเน็ตก็ได้อันนี้ก็ติดแล้ว อันนี้ก็เพิ่งปลูกตอน เมษาเมื่อกี้เนาะช่วงฝนตก เขาก็เริ่มจะแทงยอดแล้วอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ มะม่วงน้ำดอกไม้ สีม่วงเนาะ ใบเรียวๆนี่คือน้ำดอกไม้สีม่วงอันนี้เขาก็เพิ่งแทงยอดขึ้นมา แทงยอดออกมาอันนี้ต้นสูงต้นนี้หนองแซงเขียนไว้ที่ใบอันนี้ก็เพิ่งปลูกได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ต้นสูงแล้ว แทงยอดแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่หนองแซงเพิ่งปลูกก็ซื้อต้นพันธุ์ที่ต้นโตมาแล้วเนาะแปดสิบบาทเหมือนกัน มาปลูกช่วงฝนนี้ก็สูงจะ ประมาณเมตรห้าสิบแล้ว เนาะแทงยอดสวยต้นนี้ปลูกปุ๊บก็ติดปั๊บเลยมะม่วงปลูกง่ายมาก แทงยอดออกเยอะเลย น้องแซงเดี๋ยวปีหน้าก็ได้กินผลแล้วเพราะต้นนี้เขาสูงแล้วสูงเกือบร้อยเจ็ดสิบเนาะเพราะว่านี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบได้เขียนไว้ที่ใบว่าน้องแซงเรากลัวเราลืมว่าพันธุ์อะไร ตอนปลูกเนาะจะได้จำได้ เขียนไว้ที่ใบอย่างนี้เลยเนาะทุกคนน้องแซงแต่เราไม่รู้ว่ามะม่วงหนองแซงนี้เป็นมะม่วงมันหรือว่ามะม่วงเปรี้ยวนะทุกคน แต่แต่ก็คิดว่าก็คือจะแซ่บอยู่อะเพราะว่าเขาปลูกหลายๆพันธุ์ร่วมๆกันไปเนาะ ต้นนี้สมบูรณ์ แตกยอดอย่างนี้เลยนะคะนี่ ลำต้นขึ้นมาอย่างนี้แตกฉัตรที่หนึ่ง ฉัตรที่สอง ฉัตรที่สามฉัตรที่สี่นี่คือสี่ฉัตรเลย ต้นมะม่วงที่สมบูรณ์อันนี้เป็นต้นมะม่วงหนองแซง พันธุ์ เออเสียบยอดเนาะนี่จะมีรอยเสียบยอดอยู่ตรงนี้ ลำต้นตรงสวยเลย แล้วก็แตกยอดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะนี่ อันนี้ต้นเล็ก อันนี้ มะม่วงแอปเปิลเนาะ อาร์ ทู อี ทู ที่จริงปลูกปลูกช่วงฤดูหนาวจะพอดีใบเขาจะได้ไม่ไม่เหี่ยว ประมาณธันวามกรา มกราปลูกจะพอดีเลยต้นมะม่วง เพราะว่าแดดมันจะไม่แรงหน้านั้น นี่มะม่วงแอปเปิล เพราะถ้าเขาติดเขาก็จะเป็นผลเลย ปลูกเดือนมกรามันหน้าหนาวแดดไม่แรงและทีนี้พอฝนตกลงมา กุมภามีนาก็ติดเลย ก็ไม่ต้องรดอีก แต่ช่วงหน้าฝนเราหน้า แต่ช่วงเดือนมกราก็ต้องรดน้ำหน่อยเนาะทุกคน อันนี้ต้นลำไย แต่มันมีแมงกินใบมัน แต่ไม่ตายนะทุกคน ต้นเล็กๆเนาะ ไม่ตายแต่ว่าแมงอะไรมากินใบ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพื่อนๆที่มีความรู้ด้านนี้ใน ติ๊กต็อก ก็ช่วย แชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะคะ นี่มันก็แทงยอดอยู่นะทุกคน ลำไยปิงปองนะต้นนี้น่ะ ไม่ตายแต่ว่าใบโดนแมงกัดไปหมดเลย เพราะว่าเราปลูกธรรมชาติไม่ได้ฉีดยา ฆ่าแมลงอะไรเลยเนาะทุกคนอันนี้นะส่วนต้นนี้น่าจะเป็นต้นเก๋าลัดถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ก็คิดว่าคงเป็นต้นเก๋าลัด เพราะว่าปลูกไปปีเมื่อกี้เขาเขาก็ติดเลยนะ น่าจะออกผลเดี๋ยววัยนี้เขาบอกว่าปลูกสองปีก็ได้กินผล อันนี้ก็ จะปีหนึ่งแล้วเนาะต้นนี้ ยอดเขางามมากเลย ยอดเขาแทงขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่ต้นเกาลัด อันนี้ก็กำลังแตกยอดต้นมะม่วง อันนี้น่าจะเป็นมหาชนกเนาะทุกคน เพราะว่าปลูก ปลูกไว้แล้วก็ลืมเนาะมันหลายต้น น่าจะเป็นมหาชนกเขาแทงยอดแบบ พอต้นนี้นะออกลูกไปแล้วนะรอบนึงพอเขาหลุดจากลูกเขาไปแล้วเขาก็แตกยอดใหม่ อันนี้กำลังก็กำลังแตกยอดขึ้นมาอีกเห็นตุ่มเล็กๆขึ้นมาแล้วนะเนาะ นี่ อันนี้ มะม่วงต้นนี้ก็สองปีแล้วเนาะ เป็นมะม่วงสามฤดู ออกลูกแล้ว ก็มาลดน้ำช่วยเขาสักหน่อยหนึ่งต้นเตี้ยมาก พอดีเก็บง่ายเดี๋ยวจะให้ดูความสูงของต้นนี้นี่เนาะ ต้นนี้ก็ก็ไม่ค่อยสูงต้นเตี้ยที่จริงมะม่วงนะมันจะ มันจะเก็บง่ายถ้ามันต้นหนึ่งปีสองปีสามปีอย่างนี้เนาะ ต้นนี้ ดกดก เราก็มา มาสวนเนาะหลังเลิกงาน กะมาหดสวนเพราะว่าฝนบ่ตกเลยตอนนี้เดือนพฤษภาวันที่ยี่สิบสามพฤษภา ไม่มีฝนเลย เขาบอกว่าพายุสิเขาก็ไม่เห็นเขาเนอะทุกคนเขาก็ต้องมาหดสวน ไปเพราะที่ต้นต้นไม้ที่ปลูกไว้ กำลังแตกยอดอันนี้คือต้นฝรั่ง หงเป่าซื่อเนาะทุกคน กำลังออกผลแล้ว อันนี้ได้ประมาณ อายุได้ประมาณแปดเดือน เนาะนี่เขาก็ออกผลเล็กๆแล้ว แต่เรายังไม่ได้เด็ดยอดเขาเนาะให้ต้องรอฝนมาหนากว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเด็ดยอดเขานี่เขาก็เป็นช่อดอกแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็ช่อดอกนี่ลูกเล็กของเขาเนาะ นี่คือความสูงของต้นฝรั่งหงเป่าซื่อ เนาะ คือต้นเตี้ยมาก อันนี้เรานั่งยองๆอยู่ ต้นเตี้ยมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกของเขา นี่ไงอู้นี่เพิ่งรดน้ำไปเนาะ กำลังจะสุกเลยแต่ว่าเก็บกินไปรอบนึงแล้ว กระเวียน เราก็ดูใน YouTube มาเนาะว่า เขาบอกว่าให้เด็ดยอดเดี๋ยวเขาจะแตกออกเอง เราก็เลยลองเด็ดดู มาเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนี่ต้นฝรั่งหงเป่าซื้ออายุหกเดือนของเราติดผลแล้วนะทุกคนนี่ไงลูกเล็กๆของเขา เดี๋ยวเขาก็มีลูก ช่อดอกออกมาอีก เนาะ อันนี้หกเดือนเนาะทุกคน หกเดือนเป็นลูกขนาดนี้แล้วเราว่าก็โอเคอยู่นะแต่เขายังไม่แก่คือเขาโดกมากอะ่ะออกมาจากพื้นดินก็เป็นลูกเลยเราจะไม่เบียดลูกเขาทิ้งเนาะเพราะว่าเราอยากให้ต้นเขาเตี้ย เราก็จะเก็บ เก็บผลไว้ที่ต้นนี่แหละเพราะว่าต้นเขาก็แข็งแรงอยู่เนาะเขายังไหวอยู่จะให้ดูความสูง นี่เท่านี้เอง เนาะ ดูช่อดอกเขากำลังออกอันนี้เราเด็ดยอดเพื่อให้เขาแตก อีกเนาะเด็ดยอดไปเลย นี่ หงเป่าซือต้นเล็กมากมีหมากนี่ก็คือหงเป่าซือที่เรา นำกิ่งชำมาเพาะใส่ถุงดำเนาะอันนี้อายุประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วเนาะนี่ไงอันนี้คือติดทุกต้นเลยนะทุกคน นี่สั่งจากเพจเราได้นะหงเป่าซือ นี่ไง ติดแล้ว แป๊บเดียวอ่ะ รากเยอะมาก อันนี้ก็คือติดแล้วเนาะทุกคน นี่เราก็เลย ให้เพื่อนๆดูหงเป่าซื้อของเรา อันนี้ดูแทงยอดสวยงาม อันนี้คือติดแล้ว อันนี้คือใบเดิมเขา อันนี้คือยอดใหม่ของเขาเนาะ นี่สวยงาม เราจะปลูกลงสวนกัน ตามไปดูกันนะ แล้วเราจะเก็บผลผลิตให้เพื่อนๆดูเนาะ สวยมาก